ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับนี่ผม Moth Sky ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู map ที่มีชื่อว่า สนามรบซากุระนะครับ ชื่อ map ก็ดี ซึ่งผมคิดว่า map เนี้ยมันคือ map แบบนารุโตะนะ ก็ไม่รู้ว่าข้างตัว map เนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่เขามีการบอก วิธีการควบคุมมาด้วยนะกด G โหมดสุดท้ายคืออะไรวะกด F box Q วิบาก Double อะไรนะ Double Dash โดย โยนได้คืออะไรวะ แตะสองครั้ง W วิ่งคลิกซ้ายตี B วงล้อ Emoticon คืออะไรวะ Emoticon โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูภายในแมปกันว่าเป็นยังไงไป โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาภายในแมปแล้วนะ ก็ภาพถือว่าใช้ได้เลย อันนี้ผมปรับภาพ ไว้ max นะครับไว้สูงสุดเลยนะโอเค เรื่องตัวเกมก็งานที่ผมคิดไว้อะมันเป็นแบบนารูโตะนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นซาสึเกะนะถือดาบอย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตัวละครก่อนมีอะไรบ้าง นินจาที่แข็งแกร่งที่สุด เงาแห่งการแก้แค้นปริญญาโทศิลปะการต่อสู้ ปีศาจหมอก เดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกก่อน อันแรกนี่นารูโตะป่ะน่ะน่าจะนารูโตะนะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองไปสู้ดูดิ คิวหนึ่งคืออะไรอ้าวต่อย ปึ๊บอุ๊ย โอ้เรียบร้อย คืออะไรวะเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ปึ๊บ แยกล่าง ที่สี่คืออะไร ปึ๊บปึ๊บ คืออะไรวะเนี่ย ทำไมรับคน Q คือ dash W 2 ทีวิ่ง ปึ๊บ ต่อย ปึ๊บ skill หนึ่งจับต่อยต่อยเตะ ต่อยต่อยคืออะไรอ่ะ กด F box โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่ง ปึ๊บ คืออะไรวะ skill สาม skill สาม โอ้ แม่งตบกูไม่หยุดเลยเอา ต่อยต่อยต่อย skill 4คืออะไรไม่โดนเมื่อกี้ ปุ้มตันหน้าเข้าไป โอ้ยเรียบร้อยกระเด็น เดี๋ยวนะทุกคน ไปไหนแล้ววะ หลบหลังต้นไม้เหรอ มาดิ เริ่มเข้าใจวิธีเล่นละ เรียบร้อยเตะ ปึ๊บคืออะไรวะเฮียโคตรเท่ โอ้ย โดนบ้างแล้วกู โอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยกูเละ มาดิ ตันหน้าไปที มันใช้ได้นะแบบนี้เรียบร้อยล่วง ไม่โดนเลยอุ้ย โอ้โหเรียบร้อย ยังไม่ตายเว้ย ปุ๊บ ตันไปที ปุ๊บเรียบร้อยไหมกูเกือบแตก เรียบร้อย มีแอนิเมชันด้วย เรียบร้อยกูโดนยำ คอขาดอีก เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย เงาแห่งการแก้แค้น นี่น่าจะเป็น ซาสึเกะนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้ก่อน ไปแก้แค้นไปแก้แค้นด้วยเงาแห่งการแก้แค้นกูต้องแก้แค้นดิ มา ป๊อป โอ้ ลุมแม่งลุมมันลุมมัน โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน เอ้า โอ้โห อะไรวะ skill มันยังไงวะเนี่ย ปึ๊บจับไม่โดน เรียบร้อย นี่ได้แก้แค้นละ มาต่อไปมึง มาเด้มาเด้ โอ้ มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยมาแปลงร่างมาแปลงร่าง ถอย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  ถอยก่อนถอยก่อนสู้ไม่ได้ เอานี่เลย ไหนวะ โอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ย เราต้องถอยก่อนนะพล เดี๋ยวเราตายนะ มันแปลงร่างไปละ ดูดิ เฮียโคตรเท่อะ เราเปลี่ยนตัวบ้าง เป็นตัวสู้เป็นตัวสู้ โอ้โห ระเบิดตุ้มตามกลับมาหาแม่งอีก โอ้โห ใส่ skill แม่งมั่วๆเลย มองอะไรไม่เห็น โอ้โหเกือบตายจะตายหาแล้ว เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยขิด โอ้ อันนี้คืออะไรอันนี้ได้ปะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องเติมเหรอ200 บาท อันนี้ก็ไม่ได้ที่เล่นฟรีจะมีแค่นารูโตะกับซาสึเกะนะครับที่เหลือมันเสียตังค์นะ ก็เดี๋ยวเรา ได้ให้ดูสักอีกสักพักนึง โอ้นี่เลย ปึ๊บ เฮ้ยอะไรวะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร เดี๋ยว ถอยก่อนคืออะไรวะ อะไรแม่งตามกูด้วย อือหือจะตายอีกแล้วปะเนี่ย โอ้ กิ้งกุลุกกุลุกกุลุกเลยเปลี่ยนที่บ้าง มาดิไม่เปลี่ยนละสู้ตายเว้ย อะไร อะไรอะไร โอ้โอ้ ปึ๊บอุ้ยจับไม่ได้อีกอะ ตายแน่เลยกู จับใครมาเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยตาย ปึ๊บ ไปไหนต่อดีใครอีกดีวะนี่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  โอ้ โอ้โห ไอ้คนนู้นคนนี้จับทุ่มอะไรวะเนี่ย มาดิปุ้ม โอ้ อะไรอ่ะโอ้โห อือหือ โอ้โห มาเลยมาเลย ปึ๊บ สวย บล็อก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  บล็อกหลุดอีกโอ้โห บล็อกโอ้โหเรียบร้อย โดน เฮ้ยยังไม่ตายเว้ย โอ้โห โอเคครับสำหรับแมป สนามรบซากุระก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แม่งเอ้ยหัวร้อนแล้ว ไม่ชนะสักที โถ่เอ้ยแต่จะแบบเอาช็อตเท่ๆกับเขาสักหน่อยแม่งไม่ได้เลยว่ะ นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายครับโอ้ย ไว้เจอกันครับ